เอลเซเซอาร์รีตอนเช็ค
เจผมไม่ครับ
สวัสดีพี่โอปออีกรอบครับ คือคือคอมมันรีเองอะทุกคน
อีกนะ
ควรบิดสู้หน่อยวะ เองก็จะไปบังคับให้เขาบิดสู้อย่างเงี้ยเหรอ ฮะ น้องเค้กกับน้องเจนี่เล่นไมค์ครับอยู่ปะเนี่ย เนี่ยจบจบตาเนี้ยจะเล่นไมค์ครับแล้ว แต่ไม่อุ้ย
Match found.
โอ้โอ้
อยากให้ไปนอนสินะ
นายน่ะ
ใจอยู่เลย
อยากให้ฉันเล่นเกมสินะ
โอ้โหด่านเฮเว่น
โอเคยูพี่เล่น
Who can play offensive or offensive
พี่เล่นเจ็ดห้าดีกว่าตอนนี้
โอเคนิกต้องควันสินะแล้วควันนิกด่านเฮเว่นพี่ก็รู้ว่ามันจะเป็นยังไง
ว่าพี่พักนานไปอะ
<laughs> ไม่พัก เราพักนานกันเกินไปแล้วเนี่ย ไว้เซีย pro player Fall Guys เหรอ จริงก็อยากลงแข่งนะ
Pro player Fall Guys
เอ้าเขามีแข่งนะ ดูถูกเกิน
ถามจริง
จริงเขามีแข่ง
พี่
มีพอกายมีแข่งจริง
ก็ฝาก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แต่ตัวอยู่เนี่ย
Silence.
สองตัวตัวอยู่เนี่ย
ใช่ใช่สองตัวอยู่นี่
เฮ้ย no mid ว่ะ
หน้าพี่หน้าพี่เลย
Here.
สองตัวสองตัว
อยู่กับนิกสองตัว
มันไปเอมันไปเอ
Coming, coming, I'm coming, I'm coming.
เออเออเออ
One enemy remaining.
Window สวย
เว้ยก็เอาไปคนละตัวเนาะ
ก็แบบ อือฮึ H but I'm not as good as โอ้ พี่เบนเนี่ยเหรอเก่ง พี่เบนก็แค่ แค่ แค่เก่ง
โอเครู้เรื่อง
<laughs>
พี่มี
อุ้ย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 ิ
เก นเกิน
อุ้ย อุ้ย
โอ
Enemy kill.
้
One enemy remaining. Flawless.
อีโก้สเตียอยู่กลางเป็นโผล่ปะนิก
ทำไมเราไม่มีเงินเลยอ่ะเนี่ย
เหรอ
วันนี้ควันทุกตามันเลยไม่พอ
เอ้ยต้องต้องไม่ต้องควันไม่ต้องควัน
ได้ได้วันนี้เป็นควันข้างล่างนี่ฮะ
Stay down.
อีกตัวอีกตัว เจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้ยตก มันมันจะชุบปะน่ะ
เฮ้ย
เอ้ยยังนี่หวะ
Imposter kill.
ไหนแล้ว
เจ็บมาก
สวย
ไม่ทันวะ
อืม
สวยดี
เอาดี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  เอาดี คอมพี่แตกมันก็ต้องแตกตามคอมพี่ไป
ว้าว
มันมีเลน่าอีกตัวนะกลางอ่ะ อุ้ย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 
เกิน
อุ้ย
โล
ไม่คิดว่ามันจะหยิบ เพื่อนเราสเต็กอุ้ย กำลังจะชมเลยว่าแบบ
Take the operator.
ทำไมทีมเราเก่งจังอ่ะ
พี่อยู่ตรงไหนเดีย หมดมุกแล้วว่ะข้างบนนี้ก็ได้ มันจะได้งงไปเฮ้ยเฮ้ย ยำโหร เดี๋ยวมันจะบอดออกมาก่อนอ่ะนี่
เฮ้ยทำไมนึกว่าพี่ได้สามคิววะ ไซเฟอร์กล้องเนี่ย เฮ้ยมันกระโดดยิงหัวอะไรวะเนี่ย
พี่พี่ไปละ
ช็อตช็อต
มันจวดมันจวด
ใช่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 
เกินไปไหมทีมเรา
เข้าเข้ามาในซ้ายแล้วเข้ามาในซ้ายแล้ว
โอ้เลน่ากระโดด
Spike planted.
ข้างล่าง heaven เลย
Both side, both side. Best.
One enemy remaining.
Side, side, side last, side last.
หืม
Last player standing.
โห sorry sorry
เมื่อกี้กระโดดยิง
Why don't you revive me?
เอาได้ได้
โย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 
เฮ้ยกระลาดมีพี่
ใช่ใช่ใช่
Enemy spotted. Blocking sight.
เลนาอยู่อยู่ซีลอง
มันวอลแล้วอะวอลนี่แล้วอะ
หล่อเท่อะ
เฮ้ยหลังกล้อง
I know exactly where
เห็นได้ไง
Give me those back.
มันมีโอเมอยู่ตรงเนี้ย
ยังไงสองตัว
เจ็บตัวนึงอ่ะร้อยสามสิบตัวนึงอ่ะเจ็บสองเลยเจ็บสองเลยร้อยยี่สิบกับร้อยสามสิบ
Spike planted. One enemy remaining.
ว้าวโอ้โหทีมเราโคตรเก่ง
แม่งเลยพี่โคตรเก่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ทีมโคตรเก่ง เฮ้ย ulti เอ้ย
Can you defuse?
Defuse defuse the bomb.
ทำไมผมไม่เคยรวย
เฮ้ย พี่โหดเกิน เฮ้ย เอาเอา ยิงเกิน
ใจเย็นพี่ชาย
แม่งเลยพี่โหดเกิน อยู่
มีเหรอพี่อันนี้นึกว่าพี่ล็อกล้อ
ไม่พี่
อ๋อมันเป็นแน่เหรอ สวยพี่มันวิ่งเข้าลองเหรอพี่
เฮ้ย
เดี๋ยวลองนะเฮ้ยมันขึ้นมาไงอะ
มันมาจากไหน มันมาจากไหนเนี่ยมันเร็ว มันมาเร็วเกิน
One enemy remaining.
หลังกล้องหลังกล้องเขียว
หลังกล้องเขียวสุดท้าย สวย
เกียร์นะวะปืนเนี้ย
เฮ้ย
Here. Clone killed.
What?
ไม่มันแดดเข้าไป ขอร้อง
ว่ามันรู้รู้
One enemy remaining.
ตายไปมึงอ่ะ
The come <laughs> The hunt begin ไม่ตะกี้ตะกี้มัน มันแดนเข้าไปเว้ย ช่วยไม่ได้อยู่แล้ว โอ้ สวยสวย
ใครมี skin มังกรบ้างเนาะ
โอเค
แต่ไม่รู้ว่าจะยิงโดนหรือเปล่าอ่ะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้พี่
Wow.
เกินไปเปล่า
ไม่รู้สมมติไปดูแล้วกัน
โอ้ย
I know exactly.
ไม่ทัน
Spike planted.
มันจะได้ยูทูบพี่
ไม่ทัน ไม่ทัน เอาไปหนึ่งติ๊ก
กูได้ปะ
ไม่มีใคร ไม่มีใครนี่เลยเหรอวะ
There they are.
โอ้โหลองสอง
One enemy remaining.
เกลียดเลยวะ
อ้ำบอกอ้ำ
ไม่รู้ว่าซีอ่อน
อ้ำอยากเล่น
เออไม่เข้าสี่เลยจริง
นั่นไงล่ะพูดไม่ทันขาดค
See ya. Here.
โอเมน
อยู่ใส่แล้วหลังกล้อง
อืมไม่ทันอ่ะ คือรู้อยู่แล้วว่ามันต้องขึ้นมา ก็โอเมนเราเก่งกว่าครับน้อง
มันไม่หัว ไม่ชอบเลย
ๆ มันง้างรอแล้วมันง้างรอ เดี๋ยวรอมันง้างเสร็จกันนะ
รอแท็กก่อน
สามสองหนึ่ง
ไปแล้วไปแล้วบินไปแล้วบินไปแล้ว
เอาละจะก่อน
No one found
Blocking sight.
I I
เจอเนี่ยตัวนั้นสวย
สวยนี่
I I don't like that
บอดแล้วอะพี่พี่ช่วยควันชนอีกตัวอีกตัว
Here.
One enemy remaining.
อีวีไดฟ์อีวีไดฟ์
ล้างเหรอโอ๊ย
เจ็บโคตร
เจ็บเจ็บเจ็บจริง
There they are.
ขึ้นเกรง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 
I would have sucked.
ใครเจ็บไม่มีทางอ่ะ แอบอ่ะ ไม่มีคำว่าแอบจากพี่จินนี่เด็ดขาด ยัง <laughs> นี่เอาแล้วเอาแล้วทุกคนจังหวะนี้หุย
อุ้ย
หุยหุยหุย
No.
ไปไปไป
ถอยถอยก่อนถอยก่อน
ไม่ถอยไม่ถอยอุ้ยอุ้ยเกือบแตก
พี่นิกได้พี่นิกได้โอเป็นล็อก
Good.
เหี้ยแม็กหมด
เฮ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ยเศษร้องไห้แล้วย่า เศษร้องไห้แล้ว แต่มันโหมันเล่นปืนใหญ่แหละ
โอ้โหน่าจะเจ็บอ่ะนิกว่า
Heal me, Sage. Heal me.
โอ้โหออฟ no scope
Cypher เล่นนี่ Cypher เล่น A
โอเปอเรเตอร์แม่ง no scope
เอ้า
เนียนเกินเนียนกริบ
อะไร
ออฟนะนิกนิกออฟนะออฟ
โอ้ไม่ทัน ว่าจะวิ่งปาดนะมันเห็นเราอะ
Remove.
สวยนิกสวย
Last player standing.
เอาไปดิ
ตัวแล้วไปชุบ
เอสเอา กำหมัดแล้วนะ เอ้ย Cypher เล่น A ตัวเดียวอะ
จะไปดิ
Sage, Sage, Sage. Throw slow. Throw slow. Slow, slow orb, slow orb.
โอเคดูดโอเค
Don't orb, you know, you know, slow orb, slow orb.
เอาไปเอาใจเกิน เอาแต่ใจเกิน
Throw slow orb, then I wall back.
อ๋ออ๋อ
มีสแปม
มีคนรำคาญหนึ่ง
Yeah, spam it. Okay, I don't, if he picks.
ไม่กล้าพีกว่าตะกี้
ทีนี้พีค
เฮ้ย
เฮ้ย สวย
พี่นิกเอาเพจัดพี่
เฮ้ย สวย
หลอกรอบเนี้ย
Enemy spotted.
สวย
Last player standing.
Revive me. No wall, no wall, no wall. Just revive.
โอ้ย revive me ตายไปดิ
Last player standing.
Okay, never mind.
นะโนวอย
One enemy remaining.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวเดียวก็
ตัวนี้ ตัวนี้สุดท้ายละ <laughs> Revive me
โนวอตีมือเลย
คือผมเซตเรียบร้อยแล้วบีอ่ะแต่มัน
พี่
มี Cypher Cypher ตัด
แม่โดน
Wall raised.
เจ็ดบิน
มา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 
อับอายสกอร์ตัวเอง
ไม่ใช่ยิงไม่ได้
สวัสดีครับน้องกาย
หาตัวไม่เจอเลย
ลงมาแล้ว
เชียเค
Attackers win.
จี จี เหมือนเก็บกดกันมาแบบ
นี่มันตีกอล์ฟ
จริง
วันแข่งขอแบบนี้นะ
เออวันวันแข่งพี่ขอแบบนี้เหมือนกันด้วย วันแข่งคือพี่ขอเล่นออฟแบบปังปังปังอ่ะ
เย้
Immortal
ยังเหรอ
โอ้ยสามขีดเลยอ่ะเคเค welcome อิม Immortal ว่ะ
พี่มันมีคนเหงาอยู่คนหนึ่ง
กลับบ้านเก่าแล้ววะ
ทำไมอ่ะ
เอาบ้านเก่าผมอยู่อิมผมอยู่อย่างนี้มาเดือนสองเดือนแล้วไม่สามารถออก
บ้านบ้านเก่าของทีมสอง
ทั้งซีซั่น